เอาสีเหลืองไว้ตรงไหนครับ สีเหลืองพูดด้วยสีเหลือง พอแล้วลูกอย่าเยอะเปลือง อ่ะแล้วทำไง อ่ะปิดกระดาษ ปิดกระดาษปิดกระดาษเหมือนที่มาม่าทำปิดกระดาษอ่ะทำสวยๆสิลูกอ่ะขูดไปขูดไปเดี๋ยวมาดูอเล็กทำกันอ่ะก็ยังใส่ชุดอุลตร้าแมนเหมือนเดิม ขูดดีๆก่อนลูกขูดดีๆโอ้โหขูดไปเรื่อยๆขูดเยอะๆขูดออกมาอีกขูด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 อีกนี่ขูดมาขูดมาเร็วๆเอามาดึงมาดึงมาดึงมาอ่ะช่วยต้องช่วยลูกด้วยนะคะอ่ะดึงดึงดึงมาอ่ะ <laughs> ย้อนกลับไปดึงกลับมาที่เอากลับมานี่เอากลับมาเดี๋ยวกันนะเออเอาดึงกลับมาดึงกลับมาอีกอึ๊บเอาดึงกลับมาเร็วอ่ะดึงกลับมาดึงกลับมาสีได้ทะลักทะลวงมาแล้วอ่ะ open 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 ดูสิดูสิโอ้โชว์สิลูกโชว์โอ้โชว์ขึ้นมาสิโอ้โหฝีมืออเล็กเป็นไงแต่ก็คือเลอะนิดนึงก็คือต้องขอบคุณครับบอกเร็วขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูงาน
ขอบคุณครับ
อืมสวยมากเลย <laughs> โอเคบ๊ายบายอะไรบ๊ายบายกันลาก่อนครับ